ด้วยความรักของพระเจ้าที่ทรงนำเราให้ได้มาถึงในความรักของพระองค์ วันเวลาของพระเจ้าทรงไม่เคยเปลี่ยนไป พระองค์ทรงเปลี่ยนด้วยความรัก ที่แท้จริงสำหรับชีวิตของเรา วันเวลาที่เปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ ตัวเราอาจจะหวั่นไหว พระองค์ยังเหมือนเดิมเป็นพระเจ้าของเราอยู่เลยไป วันเวลาที่เปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ ตัวเราอาจจะหวั่นไหว พระองค์ยังเหมือนเดิมเป็นพระเจ้าของเราอยู่เลยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ วันที่แดดจะแผดเผาทรงเป็นเงาลมเย็นเป็นความหวังเป็นทางรอดอยู่เสมอ คืนและวันที่เหน็บหนาวพระองค์อยู่ข้างเราเป็นพระเจ้าของเราอยู่เลยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริ ญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ ด้วยความรักของพระเจ้าทรงนำเราให้ได้เห็นถึงความรักอันยิ่งใหญ่ พระเจ้าทรงสมควรแต่การสรรเสริญ พระเจ้าทรงเปลี่ยนด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่สำหรับในชีวิตของเรา และความรักเป็นสิ่งที่งดงามสำหรับ พระเจ้า ความรักเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยในชีวิตของเรา ความรักเป็นสิ่งที่งดงาม เมื่อได้รักจะเห็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ความรักคือสิ่งที่อยู่รอบกาย จะได้เห็น ความสุขที่แท้จริง ความรักเป็นสิ่งที่งดงาม เมื่อได้รัก จะเห็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ความรักคือสิ่งที่อยู่รอบกาย จะได้เห็น ความสุขที่แท้จริง พระเจ้าทำให้ฉันได้เห็นความจริงที่ทรงประทานให้ข้าทุกวัน ฉันพร้อมจะก้าวต่อไปทำตามพระทัยเพราะความรักนำให้ฉันก้าวเดินไป วันนี้ได้พบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เมื่อได้เดินในทางของพระองค์ จะไม่ลืมเส้นทางแห่งความรักมั่นคง จะเดินออกไปในน้ำพระทัย พระเจ้าทำให้ฉันได้เห็นความจริงที่ทรงประทานให้ข้าทุกวัน และพร้อมจะก้าวต่อไปทำตามพระทัย เพราะความรักนั้นนำให้ฉันก้าวเดินไป พระเจ้าทำให้ฉันได้เห็นความจริงที่ทรงประทานให้ข้าทุกวัน ฉันพร้อมจะก้าวต่อไปทำตามพระทัย เพราะความรักนั้นนำให้ฉันก้าวเดินไป และพร้อมจะเดินในทาง พระองค์
ยินดีต้อนรับนะครับผู้ที่ได้เข้ามาฟังวันนี้เป็นวันดีทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณพระเจ้าในวันนี้เป็นวันดีที่เราทั้งหลายจะมารับพระพรซึ่งกันและกันผ่านพระวจนะของพระเจ้าแต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ไปพร้อมๆกันผมมีคำถามที่จะถามพวกเราว่าเรากำลังท้อกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงหรือเปล่าครับ เรากำลังเจ็บปวดกับบางเรื่องที่จำฝังใจจากอดีตอยู่หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นอนาคตหรืออดีตที่ทำให้เราเนี่ยเจ็บปวดนะครับพระเจ้าผู้ซึ่งไม่เคยเปลี่ยนไปนะครับที่ได้บอกกับเราว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นเหมือนดังวันวานวันนี้ และวันนี้และตลอดไปเป็นนิจกับหัวข้อผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับ พี่น้องครับในพระธรรมฮีบรูบทที่8ได้บอกกับเราไว้อย่างนี้ครับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นเหมือนดังวันนี้ และวันนี้และตลอดไปเป็นนิจนะครับ ในพระธรรมฮีบรูบทที่13นี้ผู้เขียนนะครับได้กำลังสนับสนุนนะครับให้ผู้อ่านเนี่ย ให้ประพฤติตนในลักษณะที่สะท้อนถึงการยอมรับถึงการเหนือกว่าของพระเยซูคริสต์ ผู้เขียนได้ท้าทายให้ผู้อ่านเนี่ยจับตาดูพระเยซูคริสต์และวิ่งแข่งด้วยความภาคเพียร ตราบใดที่ผู้เชื่อจับตาดูพระองค์ พวกเขาก็จะสามารถที่จะวิ่งโดยที่ไม่เสียใจหรือว่าท้อใจนั่นเอง และตราบใดที่เราไว้วางใจพระองค์ พระองค์ก็จะไม่ละทิ้งเราอย่างแน่นอนนะครับ แต่การหนุนใจและการนำในทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ก็ต่อเมื่อ เป็นความจริงที่พระเจ้ายังทรงเป็นเหมือนเดิม เหมือนวันวาน เหมือนวันนี้และตลอดไป ถ้าพระเจ้าไม่เปลี่ยนพระลักษณะโดยพลการ เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าสิ่งที่พระองค์ตรัสกับเราจะทำได้หรือไม่ หากวันนี้นะครับหากเราไม่สามารถที่จะพึ่งพาพระองค์ให้ทำในสิ่งที่พระองค์ตรัส เราก็ไม่มีความมั่นใจและเป็นไปไม่ได้ที่จะวิ่งแข่งด้วยความอดทน ดังนั้นเองนะครับในพระธรรมฮีบรูบทที่ 13 ข้อที่ 8 นะครับ ให้คำรองรับที่ยอดเยี่ยมแก่เราว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นเหมือนเดิม เหมือนเมื่อวาน วันนี้และตลอดไปคำกล่าวนี้ช่วยให้เราเนี่ยมองย้อนกลับมาข้างหน้า เพื่อที่เราจะเรียนรู้ว่าพระองค์ทรงวางใจในเราในวันนี้ และสิ่งที่พระองค์ตรัสนั้นก็เชื่อถือได้นะครับ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา สิ่งที่ตอกย้ำว่าโลกนี้ไม่มั่นคงและไม่เป็นนิรันดร์แม้กระทั่งความคิดและจิตใจของเราเอง ก็ยังเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิม การเปลี่ยนแปลงบางอย่างเรายอมรับได้ดี แต่การเปลี่ยนแปลงบางอย่างเรายอมรับ ไม่ได้นั่นเองนะครับ แม้ว่าหลายสิ่งในโลกนี้นะครับจะเปลี่ยนไป แต่ความรักของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง เพราะว่าเราคือพระเจ้าไม่ผันแปรดังในพระธรรมมาลาคีบทที่ 3 ข้อที่ 6 ได้กล่าวไว้ และความรักนี้จะสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าไม่มีพระเยซูคริสต์ที่ยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อเราทุกคนนะครับ ในโรมบทที่ 5 ข้อที่ 6 ได้กล่าวไว้ว่า ขณะที่เรายังขาดกำลัง พระคริสต์ก็ได้สิ้นพระชนเพื่อช่วยคนบาปในเวลาที่เหมาะสม จึงนำมาซึ่งความรักของพระเยซูคริสต์ที่มั่นคงและนิรันดร์ และเป็นผู้เดียวที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระเยซูคริสต์ยังทรงเป็นเหมือนเดิม เวลาเดิม วันนี้และเวลาวันนี้และตลอดไปเป็นนิจ หากวันนี้เรากำลังรู้สึกเจ็บปวด เสียใจ รู้สึกไม่ได้รับความยุติธรรม รู้สึกผิดหวังกับหลายสิ่งหลายอย่าง รู้สึกล้มเหลวกับความผิดพลาดที่กลับไปแก้ไขไม่ได้แล้ว นี่เป็นเวลาที่เราจะมอบทุกสิ่งให้กับพระเจ้า เราไม่สามารถที่จะหวนกลับไปแก้ไขอดีตได้ แต่พระเจ้าจะสามารถสร้างอนาคตใหม่ให้กับเราได้ อย่าลืมว่าพระเจ้ารักเราเสมอ ความรักของพระองค์ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามวันเวลา พระเจ้าคือความหวังของเรา ให้พระองค์ที่จะเป็นผู้เริ่มต้นสิ่งใหม่ในชีวิตของเรา ทุกเป้าหมายทุกแผนงานที่เราวางไว้ จะได้รับการสถาปนาขึ้นและกระทำให้สำเร็จ ไม่ว่าวันหน้า เดือนหน้า หรือปีหน้าเราจะพบเจออะไร ขอให้มั่นใจว่าพระเจ้าไม่มีวันเปลี่ยนแปลง และพระองค์ทรงรักเราเสมอ เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับความรักมั่นคงที่พระเจ้าทรงให้กับเรา และเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับ พระสัญญาของพระเจ้าที่ไม่สั่นคลอน ถึงแม้ว่าวันนี้จะเปลี่ยนแปลงอย่างไร แต่พระเจ้ายังทรงสัญญาไว้กับเราว่าพระเจ้านั้นจะทรงเหมือนเดิม อย่างนี้ตลอดไป พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับความรักเหล่านี้ที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับเราทั้งหลาย เราจึงอธิษฐานขอขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน